ค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการสั่งปริ้นแบบว่าเอกสารงานที่คุณครูให้เด็กๆมาทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอ่องานที่คุณครูให้เนี่ย ไฟล์มันมาเป็นลิงก์แบบเนี้ย เป็นลิงก์อยู่ใน Google Drive ให้ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปนะคะ ถ้าลูกค้าใช้ iPhone ลูกค้าก็ไปที่ App Store ถ้าลูกค้าใช้พวกรุ่นของ Android ลูกค้าก็ไปที่ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดมา ตัวนี้นะคะ ตัว Drive ตัวนี้ ก็ให้ลูกค้าพิมพ์ไปว่า Google Drive มันก็จะขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมา ให้ลูกค้าดาวน์โหลด Google Drive นะคะ ตัวนี้ โอเค ของทางร้านดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ แล้วทีนี้ลองไปดูที่ไฟล์บนไลน์นะคะ อันนี้เป็นบนไลน์กลุ่มเนาะ เอาของจริงเลย ก็ค่ะ ลูกค้าโดยปกติแล้วลูกค้าก็กดเปิดใช่ไหมอ่ะ กดเปิด ใช่ มันก็จะเห็นเป็นไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นเก่า ลูกค้าก็จะเห็นไฟล์เอกสารขึ้นมาอย่างนี้ แต่ดูตรงนี้ ตรงนี้มีคำว่าดาวน์โหลด แล้วมาดูที่รูปภาพสีเขียวตรงนี้นะคะ ภาพสีเขียวตัวเนี้ย ถ้าลูกค้าแบบว่าลูกค้าไม่เคยใช้ Google Drive ใช่ไหมคะ ให้ลูกค้าลองกด กดเปิดเข้าไปก่อนนะ กดคลิกตรงไอ้ตัวเขียวเนี่ย อ่ะ แล้วมันจะถามลูกค้าเนี่ย ว่าลูกค้าใช้อีเมลตัวไหนสำหรับ Google Drive หรือจะ sign in ตัวใหม่ Account ตัวใหม่ คืออีเมล Gmail ที่ลูกค้ามีอะค่ะ สามารถใช้ Google Drive ได้หมดเลย ก็แค่ลูกค้าเลือกมาหนึ่งอีเมล อ่ะ เสร็จแล้วก็กด continue อือฮึ ก็คือให้มัน sign in ไว้ เพื่อที่มันจะได้รู้ว่าการดาวน์โหลดเนี้ย มันจะดาวน์โหลดไปที่อีเมลของเรานะ อ่ะ แล้วจากนั้นก็ให้มากดดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดก็คือปุ่มนี้ Android ก็เป็นเหมือนกันนะคะ Android ก็การใช้งานแบบเดียวกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอกดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด อ่ะฮะ มันก็จะดาวน์โหลด ลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันดาวน์โหลดแล้วมันขึ้นหน้านี้มานะ แต่พอมันขึ้นหน้านี้มันก็ยังยังไม่สามารถปริ้นได้นะคะ เพราะตัวเครื่องที่ทางร้านทดลองก็คือรุ่นที่ทางร้านจำหน่ายอยู่ก็คือเป็นรุ่น HP สองเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ อ่ะฮะ ก็คือดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อย อ่ะ มันขึ้นหน้านี้แล้วเรียบร้อย ให้ลูกค้านะกดออกไปแล้วไปที่ Google Drive ของตัวเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีมือถืออยู่สามเครื่อง แต่ลูกค้าดาวน์โหลด Google Drive แล้วใช้อีเมลตัวเดียวกัน เวลาลูกค้ากดดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย มันก็ มันก็จะไปขึ้นทุกเครื่องเลย ลูกค้าก็จะจะใช้เครื่องไหนในการสั่งปริ้นก็ได้ค่ะ โอเค อันนี้นะคะ ถ้าของลูกค้านะไม่เคยใช้งาน มันก็ มันก็จะขึ้นให้ลูกค้าลงชื่อใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวทางร้านขอใส่อีเมลก่อนเนาะ แป๊บนึงค่ะ แต่ต้องเป็นอีเมลตัวเดียวกับที่ทางละทางที่ทางลูกค้าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไฟล์เอกสารมาเมื่อสักครู่นะคะ อืม ขอใส่ให้เรียบร้อย <laughs> ก็ตามขั้นตอนเลยค่ะ อืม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 ใช่ไหม อีเมลตัวเองก็จำไม่ได้ <laughs> โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ มันก็จะลงชื่อเข้าใช้ Google Drive นะคะ มันก็จะดาวน์โหลดมา อ่า ได้แล้ว ที่ลูกค้าดาวน์โหลดบนไลน์เมื่อกี้ มันจะเก็บเข้ามาที่อีเมลลูกค้าเลยนะ แต่ว่าต้องใช้แอป Google Drive ในการเปิด โอเค จากนั้นลูกค้าก็แค่กดเปิดไฟล์ที่ลูกค้าดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อกี้เราดาวน์โหลด เค จี วัน นะคะ โอเค มันก็ให้มาแล้วเรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การสั่งพิมพ์เนี่ย ในแต่ละรุ่นแต่ละหมวดมันจะไม่เหมือนกัน แต่ให้ดูจุดปลาไว้แล้วกัน จุดไข่ปลาเนี่ยค่ะ สามจุด อ่ะฮะ มองไม่เห็นเลยแป๊บนึง อ่ะ เห็นเนาะ ก็แค่ให้เรากดไปที่จุดไข่ปลาแล้วพวกเมนูต่างๆ พวกนี้มันจะขึ้นมา อ่า เดี๋ยวค่ะ อ่ะ เลื่อนไปอาจเจอคำว่าพิมพ์นะคะ ก็กดพิมพ์ เย้ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับระบบ AirPrint ถ้าเป็นของพวก Android มันก็จะขึ้นเหมือนกัน ขึ้นคล้ายๆ คล้ายๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีแอป Support ของของ Android นะ จะเป็น เอช พี Service Plugin กับ เอช พี Smart อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเลือกเครื่องปริ้นให้เรียบร้อย หน้าทั้งหมดนะคะ เอาไว้เรียนวันพรุ่งนี้แล้ว <laughs> โอเค แล้วกดพิมพ์ค่ะ กดยังกดมาแหละ โอเค ก็คือตัว demo ของทางร้านนะคะ มันจะเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น สองพันหก แต่ว่าตัวที่ทางร้านจำหน่ายนะคะ มันจะเป็นตัวรุ่นปัจจุบัน เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาตอนช่วงเดือนธันวานะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองพันเจ็ด แล้ว แล้วก็เออมันจะมีเจ็ดหลายแบบนะคะ เจ็ด เจ็ดรุ่นย่อมกับ เจ็ดรุ่นใหญ่ ก็ลูกค้าสะดวกใช้อันไหนก็ลองดูได้นะคะ โอเค ตอนนี้งานเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งปริ้นได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทางร้านขอจบวิดีโอคลิปไว้เท่านี้ค่ะ การใช้งานไม่ยากนะคะ การใช้งานมันไม่ยากเลยก็ทำตามขั้นตอนเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ